โอกาสทอง โกโก้และกาแฟปี 2566 สวัสดีเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
สวนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศกาแฟเป็นช่อเลยสุกอร่ามสวยงามเหลือเกินนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
วันนี้อยู่ที่บ้านโยศรียาครับผม
บ้านโยซิยา
ครับ
นะครับ พี่กำลังสัมภาษณ์ใครที่ไหนยังไงบอกกับทางเพื่อนผู้ชมนิดนึง
ครับสวัสดีครับผมชื่อเรือรบนะครับ เรือรบหรือว่านายยานพัฒน์แก้วประกอบนะครับ
ครับ
เป็นเจ้าของ บ้านโยศรียาคาเฟ่นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในกลุ่มเกษตรกรรวมขยายนะครับ
<laughs> ตื่นกล้องนิดนึงนะครับ วันนี้เนี่ยพี่พูดถึงโอกาสของธุรกิจกาแฟและโกโก้ ปี 2566 ทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตอาหารเนี่ยทั่วโลกนะ แล้วใครที่มีอาหารแบบพวกเรานี่โคตรโชคดีแล้วใครที่ทำอินทรีย์นี่โชคดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่เป็นทาสของทุนนิยมนะครับเพราะว่าเราหนีห่างออกจากทุนนิยมด้วยการพึ่งตนเองการทำเกษตรอินทรีย์นี่คือทางออก ของโลกปัจจุบัน
ใช่
ปี 2566 หรือปีหน้านี้นะครับ ธุรกิจกาแฟและธุรกิจโกโก้จะเปลี่ยนไปอย่างมากเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ นี่ก็เป็น EP หนึ่งที่เราเข้ามาในสวน นะครับพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยกาแฟหรือ coffee เนี่ยมันกินกันทั่วโลกนะครับเราก็ต้องมาพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงนะครับทิศทางที่เราจะขับเคลื่อนประเทศได้ก็คือเราจะขับเคลื่อนผ่านอาหารฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารที่ทุกคนทั้งโลกนะ กินเป็นชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่น กาแฟ อย่างเช่นช็อกโกแลตอันนี้คืออาหารระดับโลกนะ world class นะครับข้าวเนี่ยบางประเทศอาจจะไม่กินนะแต่ว่ากาแฟเนี่ยกินทั้งโลกนะครับคนที่ทำกาแฟได้ เขาเรียกว่าหามือจับยากนะจ๊ะอย่างเช่น เชฟพี่เรียกว่า บาเลสต้าใช่ไหม
ใช่ครับ
บาเลสต้าเรือรบนะของชุมพรคือถ้า มาชุมพรนะอาจารย์ป๊อปการันตีว่า โยซิยาคาเฟ่นะครับเป็น กาแฟคั่วมือที่ไม่เหมือนใคร แล้วยังมีเมนูพิเศษที่ผมต้องมาคือมอคค่าคือเป็นกาแฟ better กับโกโก้และเมื่อนำ กาแฟชั้นหนึ่งของโลกนะโรบัสต้าเนี่ย นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกาแฟชั้นหนึ่งของโลกนะครับ รวมกับโกโก้ลูกผสมชุมพรซึ่งเป็นลูกผสมชุมพรเนี่ยในประเทศไทยก็ถือว่าอันดับโลกเหมือนกันนะเพราะว่าเราชนะ รางวัล เปอร์เซ็นต์น้ำมันนะครับ award โกโก้ award 4 ปีซ้อนอย่างนั้นแล้วเมื่อ สองผู้ยิ่งใหญ่มารวมกันอะไรจะเกิดขึ้น นะครับทิศทางกาแฟอ่ะพูดในนามของคนที่ปลูกกาแฟหน่อยว่า มองกาแฟยังไงครับเรือรบครับ
ครับ ก็กาแฟจริงๆแล้วในตลาดนะครับ ประเทศไทยของเราก็ยังมีความต้องการทางการตลาดสูง ในปัจจุบัน ประชาชนไทยเองก็ กาแฟที่ทานก็ยังไม่พอนะครับ ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กาแฟที่คุณภาพดี และก็ถือว่าได้รับรางวัลการันตีจากหลายๆหน่วยงานนะครับ เช่น กาแฟโรบัสต้าของเรานะครับ ยังเป็นสินค้าและก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งในจังหวัดชุมพรอยู่ก็คือกาแฟโรบัสต้า ของ ที่เราอยู่ครับตำบลหินแก้วครับ ซึ่ง ได้นำเข้าประกวดก็ได้รับรางวัลนะครับ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดี และคุณภาพก็อร่อยครับ สามารถนำไป blend ทำเป็นหลาย ๆ เมนู ซึ่งให้ทางรสชาติและก็ ทางรูปลักษณ์อัตลักษณ์ต่าง ๆ ของเมล็ดกาแฟซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยนะ
นี่ครับ นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟชุมพร คือชุมพรเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าเป็นเมืองผ่าน ชุมพรเนี่ยไม่มีโอกาสได้เป็นเมืองพัก แต่ว่าวันนี้เรามีของดีถึง3ตัวนะ ถึง3ตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวนำธงเขาเรียกนำธง number one คือกาแฟโรบัสต้า ซึ่ง
ใช่
จังหวัดเราจะมีงานทุกปีนะครับ ก็คือโรบัสต้าชุมพร ตอนนี้จัดเป็นปีที่7แล้วนะ คือถ้าหากว่าคนที่อยู่ในวงการกาแฟก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็ตามติดๆกันมาเลยนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าเป็นน้องใหม่ของจังหวัดเนี่ยก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าเขาอายุเยอะนะ อายุมากกว่า 40 ปี
ใช่
ก็คือโกโก้นะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนธุรกิจได้จริงๆนะครับ กลยุทธ์ในการวางแผนง่ายๆเลย วันนี้เมื่อปลูกโกโก้ เมื่อปลูกกาแฟ เพราะพืช2ตัวเนี้ยเป็นอาหาร และที่สำคัญนะครับ
ใช่
เรายังมีอีกหนึ่งตัวก็คือกัญชา
ครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ากัญชาเนี่ยอาจจะ ในเรื่องของ สาธารณสุขยังไม่พร้อมนะครับ วันนี้ก็ขอพูดถึงตัวเด่นๆ3ตัวนะครับ ก็คือเทศกาลที่เราจะทำกันเร็วๆนี้ก็คือวันที่1ถึง5ธันวาครับ จะมีเทศกาล3ก3กมีอะไรบ้าง1โกโก้ครับ2กาแฟครับ3กัญชา เทศกาล3กเนี่ยครับจัดวันที่1ถึง5ธันวานะครับ เพื่อระลึกถึง ภูมิปัญญาของเกษตรอินทรีย์เกษตรพึ่งตนเองนะครับรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ใช่
งานนี้จัดยิ่งใหญ่นะครับที่ ตลาด โรงพยาบาลนะครับ ตลาดข้างโรงพยาบาลหลังสวน หรืออีกชื่อนึงก็คือตลาดชุมชนหลังสวนบุรีนะครับ ซึ่งกาแฟโยซิยานะครับ ก็จะไปร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ป๊อปโกโก้นะครับ งานนี้เนี่ยกระหึ่มแน่นอนนะครับ และที่สำคัญก็คือ เราทำโครงการดีๆเพื่อคนชุมพรเราจะมีงาน จัดฉายหนังกลางแปลง5 วัน 5 คืนนะครับ
ครับ
เพื่อคืนความสุขให้คนชุมพร และที่สำคัญคือโฟกซองเล่นฟรีตลอดงานครับ
เป็นมินิคอนเสิร์ต
เป็นมินิคอนเสิร์ตทุกวันนะครับเพื่อเทิดไท้องค์ราชันด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นโครงการคืนความสุขให้กับ คนหลังสวนคนจังหวัดชุมพร นะครับงานนี้เนี่ย กาแฟโยซิยามีอะไรที่ทำให้ ต้องมาแล้วต้องมากินกาแฟโยซิยา
ครับผมก็ในวันงานนะครับผมก็จะมีกาแฟที่ไปนำเสนอเช่นกับเกี่ยวกับเป็นการ mix กันระหว่างมอคค่าก็คือโกโก้กับกาแฟนะครับซึ่งจะเป็นเมนูฟิวชั่นนะครับ มีมากกว่า 24 เมนูหลัก 50 เมนูรองนะครับ
โอ้โห
ก็อยากให้ทุกท่านก็ได้ไปลองชมลองชิมกันนะครับ กับ กาแฟโยซิยานะครับหรือโยซิยาคาเฟ่ของเรา ที่งาน3กนะครับที่หลังสวนนะครับตลาด หลังสวนบุรีนะครับผม
ครับ3กคือโกโก้กัญชากาแฟ หรือว่า กาแฟโกโก้กัญชาก็แล้วแต่พี่จะเลือกเลยนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยจัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในอำเภอนะครับจัดโดยภาคเอกชนนะแต่ก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองมาร่วมกิจกรรมอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ที่สำคัญก็คือเหมือนกับการคืนความสุขเพราะว่าระหว่างทางกว่าจะมาถึงณจุดนี้นะครับ เราได้ผ่านมรสุมโควิดมานะครับ
ใช่
เพิ่งจะเป็นเหมือนกับการเปิดประเทศฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยากจะกระตุ้นผู้ประกอบการให้มีรายได้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือ หยิบของดี ในจังหวัดโกโก้กาแฟ เปิดเผยให้กับคนในประเทศได้รู้จักนะครับ EP นี้นะ อยากให้คนที่ชอบในกาแฟ ชอบในโกโก้ชอบในกัญชาแต่ว่า EP ที่จะสัมภาษณ์ กัญชาเนี่ยก็คือ พี่เอกนะครับผู้คร่ำวอดกัญชาชุมพรพัน เคดีชุมพรนะครับหรือว่าพันศรีวิชัย เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ EP หน้าแต่ EP นี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเห็นเป็นช่อใหญ่ๆนะครับอันนี้คือ กาแฟให้เห็นช่อกาแฟที่แบบ เนี่ยคือทั้งช่อเลยนะ
เดี๋ยวให้
มันแน่นมากทำไมเนี่ยขอความรู้หน่อยเถอะว่า เม็ดกาแฟเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องไปทำยังไงแบบไหนมันถึงมันบักเอฟขนาดนี้แล้วเยอะขนาดนี้เป็นพวงเลยฮะ
ครับ
ครับ
ก็กาแฟที่เห็นนะครับเป็นกาแฟโรบัสต้าชุมพรแท้ๆนะครับ เป็นต้นสายพันธุ์ที่มาจากแบบ เก่าแก่มากนะครับตั้งแต่ต้นที่ผมปลูกต้นแม่พันธุ์ก็ อายุก็เกือบ40 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัดต่อจากต้นสายพันธุ์นะครับคัดสืบเนื่องกันมาเรื่อยๆ แล้วก็การดูแลโดยกับระบบเกษตรอินทรีย์นะครับผม ที่เราไม่ใช้เคมีในการที่ใส่ปุ๋ยอะไรเกี่ยวกับต่างๆนะครับเราก็จะใช้ระบบ เกี่ยวกับ ไตโคโดมาบิเวเลียหรือใช้น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะครับที่จากของกรมการเกษตรเขาให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้ก็พรีเซนเตอร์ของเราก็เหมือนข้างหลังนี่ครับคือน้องแก้มใสนะครับ ก็
ครับ
จะมาร่วมในวันงาน3 กด้วยนะครับเป็นนักร้องนะครับให้กับ
ครับ
ทางร้านกาแฟโยซิยา
ครับ นี่เป็นบรรยากาศแก้มใสจ๋าแก้มใสนี่เป็นพรีเซนเตอร์นะเป็น Pretty Coffee ของเรานะฮะ
ครับ
น้องน่ารักมากนะครับเป็นลูกสาวของคุณพ่อเรือรบนะครับคือครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัว Coffee Family นะ ซึ่ง มีความน่ารักมากนะครับคือถือว่า เป็นครอบครัวที่น่าอิจฉามากนะครับโยซิยาเนี่ยสมมุติว่า อยากจะมาเที่ยว ที่บ้านโยซิยาเนี่ยเราจะต้องติดต่อ contact ยังไงแล้วทำไมพี่ถึงต้องมาเที่ยววะ บอกหน่อยสิ
ครับสำหรับในกิจกรรมต่างๆในบ้านโยซียาของเรานะครับก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นการ สัมผัสธรรมชาตินะครับมีลำธารชื่อที่นี่ชื่อว่าธารน้ำเพชรนะครับซึ่งเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับภูเขาก็ชื่อว่า เขาเสือเต้นนะครับผมเป็นน้ำที่ใสสะอาดมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้พืชผลไม้เกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟทุเรียนลองกองและก็ส้มโชกุนนะครับที่เป็นขึ้นชื่อให้กับตำบลของเราได้หล่อเลี้ยงและก็ ใช้สอยให้กับชุมชนนะครับ ทำให้ที่นี่จึงมีทั้งทุ่งนา ไร่ข้าวโพด หรือมีพืชต่างๆที่ชาวบ้านได้ปลูกไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็อยากให้ คนที่ได้ดูคลิปนะครับหรือว่าได้ติดตามใน EP ต่างๆนี้ได้เข้ามาเที่ยวนะครับที่ชุมชนตำบลหินแก้วของเรานะครับได้สัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านและก็เกษตรกรที่นี่นะครับ อยากจะบอกว่าที่นี่ชาวบ้านน่ารักครับผม อยากให้ลองมาสัมผัสดูนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารและเครื่องดื่ม และก็ทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับครับผม
นี่แหละครับ นี่คือผู้นำ ด้านกาแฟของจังหวัดชุมพรอีกท่านหนึ่งนะก็คือน้องเรือรบนะครับทิศทางที่เราได้วางแผนไว้นะครับ คิดว่าปี 2566 นะครับ เกี่ยวกับกาแฟเรือรบมองมันยังไง
ก็ตอนนี้เรากำลัง เห็นถึงช่องทางและโอกาสต่างๆนะครับที่หน่วยงานและก็ หลายภาคส่วนเข้ามาให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตัวผู้บริโภคเองก็คือคนที่ซื้อและอุดหนุนกาแฟโยซิยาของเรานะครับหรือเป็น กาแฟในตำบลของเราด้วย ทิศทางนะครับคือ กาแฟไม่พอต่อความต้องการทางการตลาด และก็ผลไม้ดีๆวันนี้ ทางตำบลของเราก็ยินดีที่จะนำเสนอ พืชผลทางการเกษตร ที่เป็นอินทรีย์ชีวภาพนะครับ
ครับ
ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากให้ทุกคน มา ได้ปลูกกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งโกโก้และกาแฟก็ถือว่าตลาดต้องการสูงครับ
ครับ นี่ในมุมมองของเกษตรกรที่ปลูกกาแฟและโกโก้นะครับคือน้องรบเนี่ยปลูกโกโก้ส่วนผมเนี่ยปลูกกาแฟผมนะปลูกโกโก้นะฮะ ที่สำคัญก็คือพืชทั้งสองตัวเป็น world เขาเรียก world food นะครับเป็นอาหารระดับโลกกาแฟเนี่ยนะ coffee เนี่ยนะทั้งโลกรู้จักหมดเลยนะครับโกโก้หรือช็อกโกแลตทั้งโลกก็รู้จักหมดเลยและนี่คือ key point สำคัญที่ทำ EP นี้นะครับเพราะว่าความเป็นสากลของพืช2ชนิดนี้แล้วก็ กัญชานะครับ นี่คือพืชที่เป็นสากลนะคือสากลเนี่ยเขาให้การยอมรับนะครับกัญชาเนี่ยต่างประเทศนี่เขาก็มีจัด กิจกรรมกันมากมายนะครับแต่ว่าประเทศเราเนี่ยยังไม่มีกิจกรรมที่ ชัดเจนนะครับทิศทางเศรษฐกิจนะครับทั้ง3กทั้งโกโก้กัญชากาแฟนะครับวันที่1ถึง5ธันวา ก็จะเป็นนิทรรศการย่อมๆของประเทศเลยนะครับที่นำพืช3ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า ทั้งพระราชาทั้งราชินีและทั้งเจ้าชายนะเป็นพืชประจำของจังหวัดชุมพร และงานนี้ ไม่อยากให้พลาดครับ นิทรรศการในงานเนี่ยนะครับ5วัน เต็มๆนะครับก็จะพบกับผมแล้วก็น้องเรือรบนะครับแล้วก็
มันเข้มใส
น้องแก้มใสนะครับหลานที่น่ารักตรงนี้นะฮะฝากไว้นะครับทิศทางการทำพืชอาหารเนี่ยมีอาหารเนี่ยไม่มีทางจนนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือทิศทางในเรื่องของการขับเคลื่อนเราจะต้องเรียนรู้ที่จะแปรรูปด้วยนะครับเกษตรกรจะต้องแปรรูปเป็นที่สำคัญคือต้อง รู้จักนำเสนอในการขายวันนี้ถ้าเกิด EP นี้ส่งถึงคนที่เขาชอบกาแฟคอกาแฟถ้าเขามาหา เรือรบและมาแวะที่ร้านโยซียาจะต้องติดต่อยังไงฮะ
ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ที่เบอร์โทรนะครับ 0805644381 นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ
ครับ
บ้านโยซียาได้เลยนะครับ ก็จะนำพามาถึงที่นี่
อันนี้คือ ช่องทางหาง่ายนะครับโยซียาแล้วก็ถนนหนทางสะดวกมากเลยแต่ว่า เราจะได้เห็นบรรยากาศจริงๆด้านหลังเนี่ยผมมีความสุขมากนะวันนี้นะได้เห็นกาแฟแบบเต็มๆนะครับอันนี้หลานสาว ชวนคนมาเที่ยวงานสามกอลูก น้องแก้มใสจะร้องเพลงอะไรให้เขาฟัง
ก็ตอนนี้ก็จะร้องเพลงวานเกยตื้น
วานเกยตื้นนะคือใครอยากฟังหลานผมร้องเพลงวานเกยตื้นนะครับพบกันวันที่1 ถึง 5 ธันวานะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับทิศทางโกโก้กาแฟกัญชาก้าวไกลแน่นอนถ้าหากว่าอยู่ในมือเกษตรกรที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับได้มาประชาสัมพันธ์นะครับอยากให้เพื่อนๆและเกษตรกรมาร่วมงานกันเยอะๆนะครับที่สำคัญก็คืองานนี้นะครับจัดเพื่อเป็น เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมการกุศลนะครับเพื่อให้คนชุมพรได้มีโอกาสได้พบปะผู้คนแล้วก็ รวบรวมคนที่รักกาแฟรักโกโก้แล้วก็รักกัญชาในงานเดียวกันงานเทศกาล3กอนะครับสนใจนะครับ มาร่วมกิจกรรมร้านค้าก็โทรมาหาเบอร์ผมได้เลยนะครับ 0625656668 เบอร์จำง่ายสุดๆนะครับสำหรับผมวันนี้แล้วก็ร้านโยซิยาเราก็ขอลากันไปก่อนนะครับพบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับเอาขอช่อกาแฟนะอยากจะเห็นเป็นช่ออย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับ งาน3กอพลาดไม่ได้นะครับ